ขอเข้าไปส่งข้างในนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นกฎของบริษัทต้องให้ลูกค้าออกมารับเองค่ะ
งั้นผมขอโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับผมมาส่งอาหารครับ
ไม่ทราบว่าคุณส่งให้ใครคะ
อ๋อคุณอายครับผม ขอเข้าไปส่งข้างในนะครับ
ไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นกฎของบริษัทต้องให้ลูกค้าออกมารับเองค่ะ
งั้นผมขอโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ
เอาเข้ามาได้เลยค่ะ
ยามไม่ให้ผมเข้าครับเขาบอกว่าเป็นกฎของบริษัทครับ
ฉันสั่งทำไมถึงเข้ามาไม่ได้ ไหนฉันขอสายยามหน่อยสิ
ครับสักครู่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ยาม ฉันอายนะหัวหน้าแผนก ให้ไรเดอร์เอาของมาส่งให้ฉันที
ไม่ได้แล้วค่ะมันเป็นกฎของบริษัทค่ะ
ถ้าแกไม่ให้ไรเดอร์เอาเข้ามาส่งให้ฉันเนี่ย ฉันก็จะกด complain ว่ามาส่งของไม่ตรงเวลา
คุณอาย คุณอาย
ถ้าผมโดน complain ผมคงแย่แน่ๆเลยครับ เจอลูกค้าแบบนี้
แม่บ้าน
อุ๊ยท่านประธาน สวัสดีค่ะ
ยามเขาไปไหนครับทำไมเขาไม่ทำหน้าที่
เออ เออคือว่า
อ่ะไม่ต้องเอ่ยละถ้าเขามาให้เขาไปหาผมที่ห้องด้วย
ได้ค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ
พอดีหนูไม่กล้าเข้าไปอะค่ะ พี่ช่วยโทรให้เขาออกมารับเองได้ไหมคะ
พี่ช่วยผมหน่อยเถอะครับ
เออ
มาส่งอาหารแล้วครับ
ครับผม
แล้วใครเป็นคนสั่งอาหารกับเครื่องดื่มครับเนี่ย
พอดีคุณอายเป็นคนสั่งค่ะ
งั้นไม่เป็นไรครับเอามาให้ผมแล้วผมเอาไปให้เขาเอง
ขอบคุณครับ
เออ
ผมกำลังจะเข้าบริษัทอยู่พอดีนะครับ
แต่
คุณทำหน้าที่ของคุณไปเถอะ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะท่านประธาน วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ
ไม่ทราบว่านี่ใครเป็นคนสั่งเหรอครับ แม่บ้าน
ท่านประธานคะ ป้าไม่ได้สั่งนะคะ
ของฉันเองค่ะ นี่ไรเดอร์เนี่ยมันกล้าให้ท่านประธานเอากาแฟมาส่งเลยเหรอคะเนี่ย แบบเนี้ยต้องกดรายงานให้แค่ดาวเดียวพอ มันจะได้สำนึก
คุณอายครับ ถ้าคุณทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ย รบกวนไปพบผมที่ห้องประชุมด้วยนะครับ
ค่ะ
แม่บ้านครับ ผมรบกวนไปตามยามไปพบผมที่ห้องประชุมด้วยนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน งั้นรอสักครู่นะคะ
มาแล้วค่ะคุณเกม
คุณลินครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าคุณทำงานบกพร่องต่อหน้าที่ คุณเป็นยาม ทำไมคุณไม่อยู่หน้าบริษัท ผมสังเกตมาหลายวันแล้วนะครับ ว่าคุณไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเอง
เออคือฉัน
ใช่ค่ะท่านประธาน เนี่ยบกพร่องต่อหน้าที่มากเลยนะคะ แบบเนี้ยต้องไล่ออกนะคะ
ท่านประธานคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันมีภาระที่บ้านต้องดูแลค่ะ
คุณรู้ไหมครับ ว่าคุณคือคนแรกที่ต้องพบลูกค้า คุณต้องคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาติดต่อบริษัทเรา แต่คุณกลับไม่ได้อยู่ทำหน้าที่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเอง ถ้ามีคนนอกเข้ามาเนี่ย ก็คงไม่รู้หรอก ไล่มันออกเลยค่ะท่านประธาน
ผมว่าคนที่น่าจะควรโดนไล่ออกอะควรจะเป็นคุณมากกว่านะครับ คุณอาย
อะไรนะคะนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ
ลองคิดดูดีๆสิครับ ว่าคุณผิดไหมเชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
คุณลินครับ ผมเดินเข้าบริษัทเมื่อเช้าทำไมถึงไม่เห็นคุณอยู่หน้าป้อมยามครับ
เออคือ
คุณเลินเล่อต่อหน้าที่ตัวเองแบบนี้ ผมสามารถไล่คุณออกได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่บอกความจริงกับผม
เออ ท่านประธานคะ ฉันเอากาแฟที่พี่ไรเดอร์มาส่ง เอาไปให้คุณอายอะค่ะ เพราะว่าบริษัทมีกฎห้ามพี่ไรเดอร์เข้า แต่ว่าคุณอายก็ยังให้เข้าอะค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้น เธอจะ complain แล้วก็ให้แค่หนึ่งดาว ฉันสงสารพี่ไรเดอร์อะค่ะ ฉันเลยอาสาทำแทน ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมครับ
คือฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันรู้เท่าไม่ถึงการอ่ะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ
รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ คุณรู้ไหมครับ ว่าหน้าที่ในแต่ละหน้าที่มันก็มีความรับผิดชอบของมันเอง ถ้ามีกฎแล้วไม่ทำตามแล้วผลเสียมันจะตามมายังไง คุณรู้บ้างไหมครับ
ท่านประธานคะ เห็นแก่ที่ฉันทำงานมาที่นี่ตั้งหลายปีนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ผมจะไม่ไล่คุณออกก็ได้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณลินครับ คุณพอจะมีชุดยามใหม่ๆสักชุดไหมครับ
มีค่ะ
งั้นดีเลยครับ ไว้คุณเอาให้คุณอาด้วยนะครับ ให้เขาไปเป็นยามสัก3 เดือน จะได้รู้ว่าตำแหน่งทุกตำแหน่ง มันต้องมีความรับผิดชอบของมันเองครับ
อะไรนะคะ เป็นยาม3 เดือน